สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิงทุเรียนทุ่งนาอำเภอเขมราฐค่ะ ซุ่มปลูกใหม่นี่ได้ สิพอเดือนแหละพี่น้อง เริ่มปลูกวันที่7 สิงหา ตอนนี้ก็สิพอเดือนแหละ มื้ออื่นมื้อฮื้อก็พอเดือนเต็มเดือนแหละพี่น้อง สิพามาเบิงว่าเป็นจังไดเนาะ มาเบิงต้นเก่ามานำอันนี้ซุ่มนี่ต้น ปลูกซ่อม นี่ก็ได้ใส่ปุ๋ยไปเทื่อที่สองมื้อวานนี่ แต่ว่าเฮาใส่เทื่อละหน่อยนะพี่น้อง คือสิเปื่อยเลยล่ะเพราะว่า มันฝนตก แห้งเมื่อคืนนี่ ช่วงนี้ก็ฝนตกซุมื้ออยู่เขมราฐ นี่เฮาก็ได้ใส่ปุ๋ยไปสองเทื่อเนาะเทื่อละ1 ช้อนชานะพี่น้อง ช้อนน้อยๆนะแล้วก็เฮาบ่ใส่สวดใส่บ่เต็มคักปานใดนะพี่น้อง ใส่ในนี่ ใส่น้อยหนึ่งในนี่บ่ให้เกิน1 ช้อนชาเป๊ะๆแล้วก็เฮามาใส่หอบๆนี่นำ หอบบริเวณนี่นำ ก็ยังสดชื่นอยู่พี่น้อง อันนี้มันนั่นเป็นปลูกอยู่ทุ่งนามันอยากหึมนะพี่น้องช่วงนี้ แต่ว่าใหญ่มากนี่ก็ จักสิเป็นจังใดล่ะเทื่อหากมันออกมาหอด หม่องหึมๆนี่ ตัวนี้ก็เป็นต้นเก่า ปลูกได้ ปีกว่าแหละพี่น้อง ก็ใส่ไปนำกันใส่พร้อมกันนะพี่น้องยามใส่ปุ๋ยก็ใส่พร้อมกัน เทิงกบเทิงเขียดเทิงเครื่องตัดหญ้านะพี่น้องดังละง่มอยู่ พี่น้องได้ยินอยู่บ่ ว่าอยู่สวนเฮานี่ได้ยิน ต้นนี้ ซุ่มกิ่งกระโดงนี่ราคา100 บาทนะพี่น้อง สูงประมาณ60-70 เซนนี่แหละพี่น้องนี่ที่ซื้อมา มีราคา90กับ100แต่ว่าเฮาก็เลือกเบิ่งว่าตัวใดมันสิงามกว่ากันหั่นนะซุ่ม90น่ะเป็นต้นแก่หั่นนะพี่น้อง สภาพสวนเฮาตอนนี้กะ ถากโพ่นแล้วแล้ว หญ้าก็บ่ทันได้เกิดกะ ไคแน่นะพี่น้องช่วงนี้ กะซ้ำว่าคันแม่นว่าเทียบใส่เฮ็ดนากะเป็น ดำนาแล้วนะพี่น้องช่วงนี้ก็อันได้พักผ่อนแน่ผู้เจ้าของเฮ็ดก็ได้ ก็บ่มีอิหยังหลายนะพี่น้อง มาเว้าให้พี่น้องฟังซื่อๆว่าเฮาใส่ปุ๋ยสองเทื่อแล้ว แล้วก็ซุ่มต้นใหญ่มันนี่ที่เฮาถากโพ่นลงนี่ก็ ยังอยู่ดีอยู่ ตัวนี้สูงแห้งนี่พี่น้องมันถากได้ซ้ำนี่ สูงแห้งหลาย หันแต่ว่าย่านแต่มันโง่ยนะพี่น้องซุ่มนี่ อินทรีย์วัตถุก็เฮาก็หามาใส่ส่วงแรงนั่นแหละพี่น้อง มี เบิดสุต้นอินทรีย์วัตถุหามาใส่ ต้นน้อยต้นหลายนะพี่น้องต้นใดอยู่มอกะได้ใส่หลายแน่ ก็ซื่นใสดีอยู่พี่น้องยามฝนนี่ก็กำลังสิแตกนะพี่น้อง ต้นนี้เป็นต้น ที่เฮาปลูกปีกายนี่พี่น้อง ใหญ่อยู่หันเป็นเป๋ๆนะพี่น้อง เป็นแบนๆว่าทรงมันก็บ่งามปานใดแต่ว่าเฮาอันนั้นซะก่อน แล้วแต่นะพี่น้องเฮาบ่อยากแต่งบ่อยากอิหยังให้มันมีใบหลายๆนะ อยากให้มันมีใบหลายๆ คันเทื่อเฮาแต่งเหลือน้อยแล้วผัดสิเทื่อมันเป็นนั่นเป็นนี่นะพี่น้อง ทรงแบนๆ เบิ่งทางข้างน่ะเป๋ๆ เบิ่งทางอันทางนี้นั่น หนาอยู่ นี่เฮาก็ได้ถากโพ่นลงตัวนี้ ถากลงหอดหากมันนะเฮาก็เศร้านะพี่น้อง สภาพสวนเฮาก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องนี่หน้าฝนมาก็เป็นจังซี่ล่ะ หึมนะพี่น้อง ก็เฮ็ดไป แก้ไขไปนะพี่น้องมันก็เฮ็ดแก้ได้ ตามหนึ่งนะเพราะว่า รอบๆนี่มันเป็น ไร่นาเบิดนะพี่น้อง มันเป็นปลูกอยู่ทงนา มันก็เลยหึมนะพี่น้องน้ำก็กล้วยออกกะ กล้วยออกบ่ อันนั้นทั้งผุ่นมันผัดจากที่โน่นๆแน่นะพี่น้อง นี่แหละปัญหาหลักของเฮาก็ได้ ต้นนี่ก็อาการบ่ดีนี่พี่น้องนี่ฮากบ่มีเลยนี่ แต่ว่าเฮาเอาไว้ลองเบิ่งหั่นนะพี่น้องคันมันบ่ฟื้นก็จั่งสิเปลี่ยนใหม่หั่นนะพี่น้องนี่ ฮากขุดเข้าไปจนเหลืออยู่2 คืบจั่งสิฮอดอันนี้เหง้า ก็ยังบ่มีฮาก ต้นก็แตกนะพี่น้องนี่เอาไว้ลองเบิ่งเพื่อศึกษานำนะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้จักนิสัยของทุเรียนเนาะ ฮากเพิ่นนี่มีอยู่น้อยเดียวพี่น้อง น้อยเดียว ต้นนี้ปลูกใหม่นี่พี่น้อง ซุมปลูกใหม่นี่กะ อันนี้มันเป็นมาแต่นำเขาพุ่นล่ะพี่น้องนี่บ่ทันได้พืออยู่ ถ้าหาต้นกำลังสิปริหั้นนะพี่น้องมาปลูก แต่ว่าลางต้นกะพือเฮาก็ปาไว้ให้มันแก่ ปาให้มันอันแก่มันอันนั้น เฮาก็จั่งเอามาปลูก พี่สองต้นนี่มันอยากเหลืองนะพี่น้อง ต้นนี่มันเริ่มเขียวมาแล้ว เพราะว่าเฮาก็ใส่ปุ๋ยได้ 2 เดือนนะพี่น้อง ปุ๋ยเคมีน่ะ แต่กี้เฮาก็หยุดไปเป็น 2 เดือนกว่า เฮาก็มาใส่ได้ 2 เดือนนะ มันก็ค่อยพัฒนาขึ้นช้าๆนะพี่น้อง เพราะว่าเฮาใส่แบบน้อยๆหั่นนะ บ่กล้าใส่หลายคุมื้อนี่ ใส่น้อยๆ ใส่ดูๆเอา ที่ต้นนี่ก็เหลืองนะพี่น้อง แต่ว่าเหลืองแบบอันนั้นนะพี่น้อง เขียวอ่อนนะพี่น้อง นี่ แต่ว่าเบิ่งเพิ่นกะแข็งแรงอยู่นะพี่น้อง นี่ ก็สิมีอันนั้นแน่นิดๆหน่อยๆ ก็บ่เป็นหยังซ้ำนี่ แต่ว่าต้นนี้ตอนเฮาขุดน่ะฮากหลายนะพี่น้อง คันตัวใดฮากหลายเฮาก็ดีใจไปโลด เพราะว่าเพิ่นอันใหญ่เพิ่นแข็งแรงนะพี่น้อง แต่ว่ายังเหลืองแน่อยู่ แต่ว่าใส่ปุ๋ยหลามื้อวานนี่ ภาพรวมกะยังอันนั้นดีอยู่พี่น้องนี่ ช่วงนี้กะค่อยเป็นค่อยไปนะพี่น้อง เฮากะเฮ็ดได้ อีหยังเฮากะเฮ็ดนะพี่น้อง เฮ็ดได้ คิดได้ เฮ็ดได้กะเฮ็ด ซอยทุเรียนเฮานะพี่น้อง ปุ๋ยเคมีกะใส่แน่ บ่ใส่หลายนะ หน้าฝนมันกะสิไคกว่าหน้าแล้งอยู่ดอก ใส่ปุ๋ยกะได้พี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาชมสวนทุเรียนทุ่งนา อำเภอเขมราฐ ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆในการรับชม จั่งพ้อกันใหม่เทื่อหน้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ